ไหนรถอยู่ตรงไหน รถยังอยู่ตรงนี้
แต่แกไม่รู้ว่าน้ำมันจะเชี่ยว ก็เลยขี่มาถึงจุดนี้แหละครับ ก็เลยโดนน้ำพัดครับเข้าไป ตอนนี้รถก็ยังอยู่ในน้ำอยู่
รถยังเอาขึ้นไม่ได้
ยังครับยัง
ไหนรถอยู่ตรงไหน รถยังอยู่ตรงนี้
ได้รับแจ้งทางโทรศัพท์นี่แหละครับ ว่ามี เด็กสองคนขี่รถมาแล้วน้ำโดนน้ำพัดลงไปในน้ำตอนแรกก็แจ้งว่ายังหาไม่เจอ แต่พอมาถึงที่เกิดเหตุนำเรือเข้ามาไปเจอเด็กเกาะอยู่บนต้นไม้ครับอยู่ตรงนั้นแหละครับ ก็เลยได้นำเรือลงเข้าไปช่วย แต่ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งครับเพราะน้ำมันเชี่ยวตรงนี้นะครับ
แล้วเด็กมายังไงถึงได้ ถูกกระแสน้ำพัด
ถ้าที่รับแจ้งตอนที่สอบถามน้องเขานี่คือ น้องเขาจะกลับบ้าน เขาจะใช้เส้นทางลัดกลับบ้านนะครับ ก็อีกเส้นหนึ่งมันน้ำท่วม
ค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ไม่สามารถสัญจรได้ครับ แต่แกไม่รู้ว่าน้ำมันจะเชี่ยว ก็เลยขี่มาถึงจุดนี้แหละครับ ก็เลยโดนน้ำพัดครับ เข้าไป ตอนนี้รถก็ยังอยู่ในน้ำอยู่
รถยังเอาขึ้นไม่ได้
ยังครับยัง รถแล้วก็ทรัพย์สินทุกอย่างก็ยังอยู่ในรถ อยู่ในน้ำ ก็ได้แต่ตัวคนแหละครับขึ้นมาเพราะจุดนี้น้ำลึกประมาณ3 เมตรครับก็รอ ให้น้ำแห้งนู่นแหละครับจะกู้ได้
เด็กก็จะไปเกาะอยู่ตรงไหน
บนต้นไม้เลยครับ ตรงจุดที่มีกิ่งนะครับ ไปกอดต้นไม้อยู่ทั้งสองคนเลยครับ
แล้วน้ำตรงนี้เนี่ยเป็นน้ำจากที่ไหนมา
น้ำทะลักออกจากห้วยหลวงลำห้วยหลวงครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ